น้ำหมักชีวภาพ ช่วยให้แผลหายเร็วจริงหรือ วันนี้มาดามมีตัวอย่างเคสมาเล่าให้ฟังค่ะ เชิญติดตามได้เลยค่ะ วันนี้นะคะมาดามก็มีตัวอย่างเคสคนไข้เคสหนึ่งนะคะมาเล่าให้ฟังมาดามเข้าใจนะคะว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแผลเรื้อรังและต้องล้างแผลเป็นเวลานานเนี่ยรู้สึกเบื่อแล้วก็อยากจะหายค่ะก็เป็นธรรมดานะคะที่จะค้นหาวิธีเพื่อที่จะมาช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นและก็เป็นธรรมดาอีกแหละค่ะที่จะมีหลายๆคนมาให้คำแนะนำเราใช่ไหมคะ มาดามก็มีเคสตัวอย่างของคุณลุงท่านหนึ่งค่ะที่มาล้างแผลเป็นประจำซึ่งแกล้างมาหลายเดือนแล้วเป็นแผล เอ็น เอฟ เมื่อก่อนเนี่ยแผลแกไม่ค่อยดี เมื่อล้างแผลมาเรื่อยๆแผลก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาแผลเนี่ยซึมมากแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะเหมือนกลิ่นซูโดโมแนสซึ่งซูโดโมแนสเนี่ยจะเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะมาดามก็สังเกตเห็นว่าสิ่งคัดหลั่งที่เป็นสีเขียวคลุมไปทั่วแผลและแผลมีลักษณะเปียกชื้นมาดามก็เอะใจก็เลยได้ถามคุณลุงว่าเอ่อเกิดอะไรขึ้นทำไมแผลคุณลุงถึงมีลักษณะที่เปลี่ยนไปเมื่อก่อนเนี่ยแผลจะแห้งดีแล้วก็เนื้องอกเริ่มงอกขึ้นมาสวยงามทีเดียวล่ะค่ะคุณลุงก็บอกว่ามาล้างเป็นประจำทุกวันช่วงนี้มีคนมาแนะนำว่าถ้าใช้ น้ำหมักชีวภาพล้างแผลแผลจะหายเร็วขึ้นและคุณลุงบอกว่ามีคนข้างบ้านของคุณลุงใช้น้ำหมักชีวภาพล้างแผล หายภายในสามสัปดาห์แต่คุณลุงเป็นนานแล้วแผลคุณลุงก็ไม่หายสักทีคุณลุงก็เลยลองขอน้ำหมักชีวภาพของเขามาล้างแผลคุณลุงใช้หยอดค่ะใช้น้ำหมักชีวภาพที่เป็นแบบนี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้ หยอดเข้าไปในแผลทุกวันทำให้แผลคุณลุงอาจจะเกิดการติดเชื้อมาดามไม่ตัดสินนะคะว่าน้ำหมักชีวภาพดีหรือไม่ดีอย่างไร
ได้
ถ้าใช้ถูกกับภารกิจน้ำหมักชีวภาพก็จะให้ผลดีเช่นกับการปลูกพืชหรือใช้ทางการเกษตรอาจจะให้ผลดีให้
ใช้
ผลไม้งอกงามหรือให้พืชผักงอกงามแต่ถ้าใช้กับแผลมาดามก็ ไม่มั่นใจว่า น้ำหมักชีวภาพเนี่ยจะหมักในภาชนะที่สะอาดพอซึ่งในกระบวนการหมักเนี่ยอาจจะเกิดเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราต่างๆขึ้นได้เนื่องจากว่าสิ่งที่นำไปหมักนะจะเป็นเศษผลไม้หรือเป็นเศษอาหารเหล่านี้เป็นต้นนะคะ และกระทรวงสาธารณสุขเองก็เคยนำ น้ำหมักชีวภาพยี่ห้อหนึ่งนะคะไปตรวจก็พบว่ามีเชื้อแบคทีเรียจำนวนมากและมีเชื้อแบคทีเรียหลายชนิดเจริญเติบโตขึ้น
และมีค่าความเป็นกรดที่สูงมากด้วยค่ะ
และนอกจากนั้นก็ยังมีเชื้อชนิดอื่นๆเช่นพวกเชื้อราที่เจริญเติบโตได้ดีอีกด้วยนะคะดังนั้นหากเรานำมาใส่แผลก็อาจจะเกิดการติดเชื้ออย่างแผลคุณตานี่ค่ะจากแผลคุณตาที่มีลักษณะแดงดีสวยงาม และเนื้อกำลังงอกดีขอบแผลกำลังชิดก็พบว่ามีลักษณะของเนื้อตายเกิดมีลักษณะของไบโอฟิล์มเพิ่มขึ้นมากมายกลิ่นเฉพาะ
ขึ้น มี
ของการติดเชื้อ รอบๆแผลของคุณลุงก็มีลักษณะของการบวมอักเสบเกิดขึ้น และลักษณะเนื้อที่งอกออกมาก็มีลักษณะเป็นปูดเป็นปมแบบนี้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น granulation
ซึ่ง granulation นี้เกิดจากการซ่อมแซมของเนื้อเยื่อ ทดแทนเนื้อเยื่อที่ตายไปจากการถูกทำลายของเชื้อโรค หรือจากการอักเสบค่ะ
เมื่อเนื้อเยื่อมีการฟอร์มตัวหรือ งอกออกมาผิดปกติแบบนี้ อาจจะกลายเป็นแผลเป็นและอาจจะเป็นเนื้อปูดปมขึ้นมาได้ค่ะ มาดามก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างหนึ่ง เพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถนำไปพิจารณา ในการที่จะเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ หรือน้ำยาต่างๆ มาใช้สำหรับล้างแผลนะคะ สำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาดามได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และขอบคุณทุกท่านที่กำลังจะติดตามมาดามค่ะ หากต้องการให้มาดามทำคลิปแบบไหน สามารถที่จะแนะนำมาดามได้นะคะ มาดามยินดีมากๆค่ะ เมื่อเจ็บป่วยฉุกเฉินครั้งใด อย่าลืมโทร หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ